หาเงินเก่งแต่ทำไมถึงไม่รวยสักที ลองทำตรงข้าม7ข้อนี้นะคะ ลองเอาไปทำดูนะ ข้อที่1ไม่เก็บออมไม่ลงทุน ขาดการวางแผนการเงินระยะยาว มีนิสัยใช้จ่ายเกินตัว ไม่เก็บออมไม่ลงทุน ทำให้เงินที่หามาได้หมดไปอย่างรวดเร็ว มีภาระหนี้สิน มีการกู้ยืมเงินมาใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายจึงต้องผ่อนชำระหนี้ไปเป็นระยะเวลานาน เงินที่หามาได้จึงถูกใช้ไปกับการจ่ายดอกเบี้ยหมด ขาดวินัยทางการเงิน ไม่สามารถควบคุมตนเองได้ มีนิสัยใช้จ่ายตามใจตนเอง ทำให้เงินรั่วไหลไม่สามารถเก็บออมได้ ลงทุนที่ผิดพลาด ขาดความรู้การลงทุนที่ถูกต้อง จึงมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียเงิน จากการลงทุนที่ผิดพลาด หรืออาจถูกหลอกให้ลงทุนในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือก็เป็นได้นะคะ ไม่สร้างรายได้เสริม พึ่งพาเพียงรายได้จากงานประจำเพียงทางเดียว ไม่มองหาโอกาส สร้างรายได้เสริมทำให้ระดับรายได้ ไม่สามารถเติบโตขึ้นได้ กลัวเสียหน้า ให้ความสำคัญกับสถานะทางสังคมมากจนเกินไป จนนำไปสู่การใช้จ่ายเกินความจำเป็น เพียงเพราะกลัวเสียหน้า เป้าหมาย มีเป้าหมายระยะสั้น ขาดวิสัยทัศน์ในระยะยาว มุ่งเน้นแต่การหาเงินไปวันๆ ลองเอาไปเปลี่ยน กับ กันดูใน7ข้อนี้ เพราะส่วนมากบัตรเครดิตหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันเป็นเงินของอนาคต เราขาดวินัยทางการเงินเนี่ยทำยังไงก็ไม่รวย มีแต่คนที่มีวินัยทางการเงินเท่านั้นที่ถึงจะรวยได้ เพราะ เวลาเขาได้เงินไม่ว่าจากที่ไหนก็แล้วแต่ เขาจะแบ่งสัดแบ่งส่วนให้เป็นสัดเป็นส่วน ส่วนไหนที่ใช้ได้ ส่วนไหนที่ต้องออม ส่วนไหนเอาไว้ เติมความรู้ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็มองหารายได้หลากหลายช่องทาง เพราะทุกวันนี้พึ่งงานประจำไม่ได้ค่ะ พึ่งแค่งานประจำไม่ได้ และการมีรายได้ทางเดียวคืออันตรายมาก ก็วันนี้ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าคิดว่ามันดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้ด้วยแล้วกัน เจอกันคลิปหน้าค่ะ